ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ปั๊บ โปเตโต้ควงแฟนสาวใบเตยเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชก่อนเข้าพิธีแต่งงาน สิบห้า พฤศจิกายนนี้ เหมาะสมกันมากที่สุด ปั๊บ โปเตโต้ได้ออกมาโพสต์ภาพเข้าเฝ้ากราบสักการะขอพรจากสมเด็จพระสังฆราช โดยเผยว่าใกล้วันสำคัญเข้าไปทุกที ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ก็จะถึงวันแต่งงานของทั้งสองคนแล้วโดยเผยว่าเมื่อวันก่อนตนและแฟนสาวใบเตยสุวพิชญ์และครอบครัวมีโอกาสได้เข้าไปกราบขอพรและรับประทานน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และได้มีการถวายเครื่องสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตคู่ต่อไป และยังเผยอีกว่าเป็นอีกโอกาสที่พิเศษมากในชีวิตสำหรับตนมาก ซึ่งภาพบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นจริงๆโดยทางด้านแฟนสาวก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ส่วนทางด้านหนุ่มปั๊บเองก็มีสีหน้าที่มีความสุขจนอยากให้ถึงวันแต่งงานเร็วๆแล้ว